ตายแล้ว ยายเต๋าโพสต์ผ่านโซเชียลว่า ดาราสาวตามเหวี่ยงวีนพระเอกหนุ่มถึงกองถ่ายล่าสุดทางช่องเรียกลงดาบให้หยุดพฤติกรรมเป็นการด่วน อุ้ยแซ่บมากเลยตัวเธอ วันนี้เต๋าตอบจะมาเมาแซ่บว่าดาราสาวและพระเอกหนุ่มเนี้ยเป็นใครไปติดตามได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะสำหรับสินค้าดีๆสินค้าคุณภาพและเป็นสินค้าที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมอย่างดีที่สุดนะฮะนั่นก็คือ Pre-IF นะฮะและก็ AG Amino Powder สนใจนะสินค้า2ตัวนี้นะฮะก็ติดต่อนักธุรกิจพูสตาร์ได้ทั่วประเทศฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสินค้า2ตัวที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าขายดีมากๆเลยครับ
เห็นพี่เต๋าโพสต์ในไอจีแล้วค่ะว่ามีน้องเขาไปตามจิกที่กองเป็นใครครับพี่เต๋า
ไม่ได้ตามสิ่งที่กองตามที่บริษัท
บริษัทเลยเหรอ บอกได้ไหมครับเป็นดาราเบอร์ไหน ถ้าไม่ใช่เบอร์ใหญ่พี่เต๋าคงไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นดาราแต่ว่าแฟนเขาเป็นพระเอกดัง
เอาหรอ
แฟนเขาตัวขาว
หรอ
หล่อมาก ตามจิกตามอาละวาดคือตอนนี้แฟนเขาไปเล่นกับนางเอกคนไหนนี่ยายนี่ก็ตามไปอาละวาดนางเอกคนนั้นในช่องหมดเลย
อ้าวเราเห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่เรียกคุยแล้วบางส่วนด้วยว่าทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้
ผู้ใหญ่เรียกลงดาบไปหลายรอบแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็คงลงดาบหนักกว่าครั้งที่แล้วแหละเพราะว่าไปอาละวาดเกินไงจนนางเอกเขาไม่มีใครอยากจะไปร่วมงานกับ
หรอ น้องผู้ชายแล้ว
พระเอกคนพระเอกอ่ะ
อักษรย่อแบบใบได้ไหมคะพี่เต๋า
อุ้ยอย่าไปใบ้เลยเดี๋ยวมีปัญหา
แบบนิดนึงได้ไหม
พี่ไม่อยากขึ้นศาล
ว่าน้องเขาเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอยู่ช่องไหนช่องมากสีช่องน้อยสี
เขาสังกัดเขามีสังกัดแต่ว่าเขายังไม่ดังแต่ว่าเขาแฟนเขาเป็นพระเอก
มีสังกัด เอาหรอ พระเอกเบอร์หนึ่งเลยปะ
ลำดับต้นๆของช่องแล้วล่ะ
เอาล่ะ
แต่เป็นละครไม่ใช่พันไทม์นะเป็นละครแบบว่าบางทีก็เย็นบ้างกลางคืนบ้าง
แล้วพฤติกรรมของน้องผู้หญิงเขาเป็นยังไงอะครับพี่เต๋าถึงต้องแบบว่าผู้ใหญ่ต้องเรียกไปฟันดาบหลายรอบแล้ว
คือเพื่อนเล่าให้ฟังในช่องเขาบอกว่าปวดหัว
ว่า
สร้างความรำคาญสร้างความอึดอัดใจให้กับคนในช่อง
เอาหรอ
แล้วก็ตามเหวี่ยงวีนอาละวาดนางเอก ใครไปเล่นกับแฟนตัวเองไม่ได้เลยก็บอกว่าแฟนตัวเองก็จะไปเอากับนางเอกคนนั้นหมดพระเอกก็จะไปเอานางเอกหมดแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเขาตามไปอาละวาดจนเขารำคาญ
เป็น feel หึงเหรอครับพี่เต๋า
เป็น feel แบบว่า
เป็น feel แบบหึงหวงเลย
ก็คงประมาณอย่างนั้นแหละหึงหวงเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่น
แล้วพี่เต๋าคิดว่า
แต่ว่ามันต้องแยกให้ออกว่าไหนเรื่องงานไหนเรื่องส่วนตัว
เออ เออ
ปิ๊งยังแยกออกเลย
อย่างเรื่องอะไรอ่ะหรือแยกออกเรื่องอะไรบ้าง
<laughs> เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวปิ๊งยังแยกออกเลย
ไม่พี่เต๋าคิดว่าผู้ชายเนี่ยได้เตือนแฟนตัวเองบ้างไหม
เตือนได้เหรอ
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เตือนได้เหรอ
แรงมากเลยอ่ะ
เตือนได้เหรอโอ๊ยเตือนไม่ได้หรอก
ทำไมถึงคิดว่าเตือนไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้กับผู้ชายเตือนได้ก็คงจะไม่ถึงผู้ใหญ่บนช่องหรอกค่ะ
อ้าวมันต้องพูดคุยกันได้สิคะพี่เต๋าเป็นแฟนกันถ้าผู้ชายกำลังดังอ่ะ
มันเตือนได้เหรอต้องประเด็นว่ามันเตือนได้เหรอมันคงจะเตือนไม่ได้อ่ะไม่งั้นผู้ใหญ่เขาจะเรียกไปลงดาบเหรอ
เออ แล้วผู้หญิงมีผลงานเยอะไหมครับพี่เต๋าถ้ามีพฤติกรรมแบบเนี้ย
กรุบกรุบกิบกิบยังไม่ดังแต่ผู้ชายอะดังแต่นางเอกที่เขาไปร่วมเล่นกับ
อ๋อ
พระเอกคนเนี้ยเขา
ส่ายหัวหมดแล้ว
เขาปวดหัวกันทั้งช่องแล้วก็ตามเหวี่ยงวีนอาละวาดหมด
แล้วอย่างนี้ใครจะกล้าเล่นด้วยอะคะ
ให้เจ้าของช่องเล่นเป็นนางเอกแทน
โอ้ยแรงมากแรงมากเลยนะ
ให้เจ้าของช่องเล่นเป็นนางเอกดูที่มันจะเหวี่ยงอีกไหม
แล้วพี่คิดว่าอย่างนี้ผลงานของผู้ชายจะน้อยลงไหมผู้ใหญ่ก็เริ่มอึดอัดแล้ว
ไม่หรอกผู้ชายมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายหรอกประเด็นคือน้องผู้หญิงเขาต้องมีสติ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องแยกให้ออกว่านี่มันเป็นการแสดงถ้าเราไปตามเหวี่ยงวีนนางเอกที่เขาร่วมแสดงกับพระเอกเนี่ยมันไม่ได้ไงลูกมันเป็นการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำนิสัยเหมือนใครบางคนไม่ได้
บางคนคือใครคะ
พูดไปรู้เลย <laughs> อาจจะแบบขู่ทำร้ายคนอะไรเงี้ยไม่ด
ไม่แล้วพี่เต๋ากลัวไหมว่าเวลาพูดออกไปเป็นกระแสแล้วเนี่ยเขาจะรู้ตัวเลยว่าเป็นใคร
ี ไม่ได้เอ่ยชื่อ เราไม่ได้เอ่ยชื่อถ้าเราตราบใดที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครเนี่ยมันไม่มีความผิดค่ะ แล้วยกเว้นแต่เขาร้อนตัวอย่างที่น้องแบมบอกอะค่ะ
อย่างพี่เต๋าโพสในไอจีอย่างเงี้ยค่ะพี่เต๋าคิดว่าดาราเขารู้กันแล้วไหมคะว่าเป็นใครเพราะเรื่องนี้มันก็เหมือนมีคนรู้ว่าบ้างแล้ว
มันในช่องอะรู้แล้วในช่องอะรู้หมดแล้วเพราะว่านักข่าวเขาก็คุยวันที่เราไปพี่เต๋าไปฟิลิปปินส์เขาก็รู้กันแล้วว่าใคร
หรอ แล้วอย่างนี้ทำจะให้ชีวิตรักเนี่ยมันจบลงง่ายขึ้นไหมครับเพราะว่าผู้ชายก็อาจจะเริ่มเบื่อนะหึงหวงเยอะขนาดนี้พี่เต๋า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์เลยหรอ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่ว่าความรักจะสั่นคลอนเพราะว่า
ว้าย
ความรักเนี่ยจำไว้เลยนะถ้าเกิดสมมติเราแยกไม่ออกว่านี่คือความรักอันนี้มันคือการทำมาหากินมันเป็นงาน ถ้าเราไม่แยกเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ทำให้มันเกิดปัญหาพอมันเกิดปัญหาเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยช่องเขาก็เรียกไปเตือนแล้วว่าคุณห้ามไปเที่ยวเหวี่ยงวีนอาละวาดนางเอกที่ก็ไปเล่นกับแฟนคุณไม่ได้นะเพราะว่านางเอกคนอื่นเขารำคาญ
อืม
บางทีเขาก็มีแฟนอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ไปชอบอะไรแฟนคุณแต่เขาต้องไปเล่นเพราะมันเป็นบทบาทที่ต้องทำร่วมกันก็ไปเหวี่ยงวีนเขาเขาก็มองแล้วว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในช่องเขาก็เรียกไปเตือนส่วนงานจะออกมาดังไหมก็อยู่ที่บุญวาสนาแล้วกัน
อืม อืม เออ อนาคตในวงการบันเทิงจะไกลไหมคะยังไปทำมาเจอแบบนี้อุปสรรคเรื่องความรัก
<laughs> มันคงไม่ไกลแล้วล่ะค่ะมันคงไม่ไกลตั้งแต่
เอ้ย โอเค
<laughs> มันคงไม่ไกลตั้งแต่แล้วล่ะค่ะ
สมมติถ้าเลิกกันแล้วจะมีใครกล้าเสียบแทนไหมพี่เต๋า
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะพระเอกหรือ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยต่อให้เหวี่ยงวีนขนาดไหนมันก็ต้องมีคนมาจีบเป็นเรื่องปกติผู้ชายระดับพระเอกเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่า
เพราะเขารู้พฤติกรรมทั้งวงการอ่ะ
สิ่งล่อตาล่อใจ
เออ
ของบรรดานางเอกนางร้ายแล้วก็กระเทยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมพระเอกคนนี้กว่าจะเข้ามาเป็นพระเอกได้ก็แหม อย่าให้พูดเลย
เออเขาผ่าเออเออเปรี้ยวปากอะค่ะ
แล้วแม่จะเสียบเขาไหมคะ
แต่ อุ๊ยแม่อยากเสียบเขาหรือเปล่า
อะไรคะ อันนี้นี่พูดอย่างนี้เป็นการหยามน้ำหน้าแม่มากแม่เป็นผู้หญิงแม่เสียไม่ได้
เออ ไม่ได้
ติดตามรายการเต๋าตอบได้ทุกวันศุกร์ทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย